สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้กำลังจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ ไปบางนานะครับ เมื่อกี้ก็ จ่ายค่ารถนะครับ จ่ายค่าบัตร หนึ่งร้อยเจ็ด บาทนะครับ ไปต่อที่เปลี่ยนขบวนที่สถานี วัดพระศรีนะครับ แล้วก็ไปลงบางนานะครับ ตอนนี้เวลา สิบสี่ กว่าๆนะครับ เดี๋ยวจะดูว่า จากปากเกร็ดไปบางนานะครับ ใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ อันนี้กำลังมาจากฝั่งมีนบุรีนะครับกำลังไปศูนย์ราชการ ครับ ส่วนทางนี้รออีก รออีกหกนาทีครับผม ไปแล้วครับ จอดน่าจะประมาณหนึ่งนาทีครับ จอดหนึ่งนาทีแล้วก็ไปต่อ ไปละ ตอนนี้เขาก็จะมีนาฬิกา มีนาฬิกาบอกแล้วก็มีบอกว่าอีกห้านาทีรถไฟกำลังจะมานะครับ มาแล้วครับกำลังมาใกล้ๆ
รถไฟฟ้าจะมาถึงในอีก สามสิบ วินาที The next train will arrive in thirty seconds.
เราก็เข้าตรงสีเหลืองๆเนี่ยครับ โอเค ขึ้นรถก่อนนะครับ รถไฟฟ้า
ปากเกร็ด บายพาส ผู้โดยสารโปรดทราบ โปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็ก สตรีมีครรภ์ โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัญลักษณ์ตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ คนพิการ พระภิกษุ และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ twenty-eight. ผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู
พบกับ
รถเข็น ให้ใช้ลิฟต์แทนการใช้บันไดเลื่อน ขอบคุณค่ะ Attention please.